การกระทำหนึ่งการกระทำไม่ว่าจะทำตามเป้าหมาย หรืออะไรก็ตามแต่สามารถสร้างผลกระทบให้กับผู้คนได้ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้คำแนะนำกับผู้คนแต่ยังติดตรงที่ว่าผลลัพธ์ฉันยังไม่ประสบความสำเร็จมากพอผลลัพธ์นั้นยังไม่ดีมากพอหรือไม่สามารถที่จะให้คำปรึกษาคนได้ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้มีน้องคนหนึ่งทักเข้ามาใน inbox ครับแล้วก็ขอคำปรึกษาในการทำเพจว่าทำเพจยังไงให้เติบโตแบบนี้ แล้วจะทำยังไงให้สามารถทำคลิปออกมาได้แบบนี้ ซึ่งผมก็บอกตามตรงครับว่าเพจผมเพิ่งเริ่มทำมาแค่สี่เดือน คนติดตามก็แค่เกือบเกือบ สองพัน คน แต่ผมสามารถให้คำแนะนำกับน้องคนนี้ได้ ซึ่งสังเกตอะไรไหมครับว่าเพจผมมันก็ไม่ได้ดังมากมาย มีคนติดตามเป็นล้านคน แต่ผมก็สามารถให้คำแนะนำกับน้องคนนี้ได้เหมือนกัน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผมมีผลลัพธ์อะไรบางอย่างจากการลงมือทำแล้วบังเอิญในระหว่างที่ลงมือทำมันดันมีคนเนี่ยมาเห็น แล้วดันรู้สึกชอบ เลยอยากขอคำแนะนำจากผมไป ซึ่งสิ่งนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเราอยากที่จะให้คำแนะนำคนเนี่ย เราไม่จำเป็นที่ต้องประสบความสำเร็จอะไรมาก เราเพียงแค่ต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันมีผลลัพธ์อะไรบางอย่าง สมมุติว่าเราน้ำหนัก แปดสิบ แล้วเรามีเป้าหมายอยากที่จะลดไปประมาณ ห้าสิบ พอเราลดมาได้ประมาณ เจ็ดสิบ หรือได้ประมาณ หกสิบ แล้วเนี่ย ก็อาจจะมีคนที่น้ำหนักใกล้เคียงกับเราในตอนแรกก็คือประมาณ แปดสิบ มาขอคำแนะนำจากเราว่า เฮ้ย คุณสามารถที่จะลดไปถึง หกสิบ ลดไปถึง เจ็ดสิบ เนี่ยได้ยังไง เราก็สามารถให้คำแนะนำกับเขาไปได้ ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีซิกแพคก่อน เราไม่จำเป็นที่จะต้องหุ่นดีระดับนายแบบก่อนถึงจะให้คำแนะนำกับเขาได้ เรามีแค่ผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่เขาเล็งเห็นแล้วว่าสิ่งนี้มีประโยชน์กับเขา หรือถ้าเกิดเราทำอะไรบางอย่างไปแล้ว มันดันไม่ประสบความสำเร็จ มันดันล้มเหลว เราก็สามารถให้คำแนะนำได้ นี่จึงเป็นสาเหตุครับที่เราสามารถให้คำแนะนำผู้คนได้ทันที โดยที่ไม่ต้องสำเร็จ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ผม Folk Thanasit